สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้มทั้งซ่องป้าเม้า สบายดียามค่ำยามคืน ตอนนี้เดึกเติบแล้วบ่จักเนาะ จักทุ่มแล้วน้องบูม
มันเป็นสิซาวสองโมง
ว้ายสี่สี่ทุ่มแล้วตีค่ะ ทำไมมันเร็วจังคะเนี่ย ถึงว่าสิข่อยง่วงๆซึมๆมาหานสาวแพง สิแจ้งข่าวบุญให้ฟังเนาะ มี พี่เพชรทางฝั่งไทยเพิ่นร่วมทำบุญ
อยู่ไส
ซื้อ ซื้อของร่วมทำบุญใส่กองบุญว่าซั่น บุญวันที่ยี่สิบสี่นี่แหละเป็นศรัทธาสาวเอิงจากมุกดาหาร กองบุญมีเจ็ดกองพร้อมกับญาติพี่น้องของเพิ่น และทั้งพี่เพชรทั้งฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากเงินมาร่วมแต่ว่าให้เป็นซื้อซื้อของเนาะ ได้ถาม <laughs> ถามทั้งสาวเอิงแหละเนาะป้าเม้าก็จัดเอาแนวตัวบ่มีน่ะ ตัวตัวมีป้าเม้าก็บ่เอาเนาะ อันใดก็เป็นบุญเบิดขอให้เป็นประโยชน์กันแล้วกัน น้องบูมเอามาเบิ่งดูลูกของหิวมาดู หิวมาให้ป้าเบิ่งดูให้ป้าเพชร เจ้าของเพิ่นเจ้าของเงิน จะร่วม ว่าป้าเม้าซื้อหยังโอ้เฮ้ยเอาเตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่
เกม
ปลาแดกแซ่บ ป้าเม้าเอาคือเอาอันนี้ใส่ของบุญก็ได้ติได้และเป็นกินของกินน่ะ เป็นเครื่องปรุงอาหาร ขาดปลาแดกนี่ไม่ได้มันจะไม่แซ่บ เอาปลาแดกว่าสั่น เอาปลาแดกก็คือว่าสั่นนี่คือไผคือสาวเอิงเพราะว่าโต ยาสีฟันสบู่แผบยังมีเบิดแล้ว สไลด์ก็มีแล้วเพิ่นว่าก็เลยเอาโตที่บ่มี แล้วก็อันนี้ มีแล้วก็บ่ตีเพราะว่ากินยามเช้าทุกมื้อทุกวัน กินได้ทั้งครูบาอาจารย์กินได้ทั้งศีลวัตกินได้ทั้ง ออกตนญาติโยมทั้งหลาย ก็คือกาแฟ เครื่องดื่มที่นิยมกัน เป็นยังจะซื้อหลายแท้ กองบุญมีเจ็ดกองแหละสิสิใส่เบิดเจ็ดกอง แต่ว่าพระอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่ ก็สิให้ผู้ละสุด ถ้าเหลือหาเด้ถ้าเหลือหาก็ถวายกับวัดนั่นเลยประมาณนั้นล่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาไปเฮ็ดอยู่วัดได้แต่ถ้ามันเหลือก็ตามความเหมาะสม ก็ถวายกับวัดนั่นเลยก็แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นนะ นี่เป็น กาแฟ เจ็ดถุง ปลาแรกเจ็ดถุง
ปวด
เว้ยว้าวพิษเจ็ดขวดค่ะ มันง่วงนอน
เจ็ดถุง
อนุโมทนาบุญนำพี่เพชรเด้อ มาร่วมทำบุญกับ สาวเอิงทางจังหวัดมุกดาหาร ส่วนป้าเมาเองก็เป็นสะพานบุญร่วมคือกันพี่น้องร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็สละเวลา หานู่นหานี่ไปร่วมกัน เอายังบัดนี้น้องบูมเหลือเธอได้ลูกเงิน
ร้อยสี่สิบ
อย่าลืมขีดค่านะเด้อ
อ้าวใครอ่ะ
ค่าธรรมเนียมสาบาท
ร้อย
ก็คิดเอาไป
ร้อยเศร้า
อย่าลืมขีดออกนะขีดลบออก ให้ป้าด้วย เงินหนึ่งพันบาทพี่น้องนอนแล้วก็ ซื้อของยังอยู่ร้อย ยี่สิบ แม่นบอก ร้อยยี่สิบห้าสี่เอายังดีเอ็มร้อยขวดเท่าไหร่
อ่าขวดละสิบห้าบาท แพ็คละร้อยสิบ
อะไรที่มันสิบบาทน่ะ แพ็คละร้อยสิบ ถ้าอย่างงั้นเอาดีไหมวะสั่น ป้าเมาสิเอายังดีเนาะแต่ว่ามื้อนั้นนะเอาไปแล้ว เอาไปแล้วนี่คือสิเอาถวายเลยนี่มีมีกระทิงแดงป้าเมาได้ซื้อแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้น่ะสิเอายังอีหยังลูกที่มันเหมาะสม ขนมบ่
โอ้
โอ้
กัน
มันไม่ใช่
กันนกคือมึง
ปลาแดก ปลาแดกแล้วจะเอาอันยังดี โอวัลตินเนี่ยลูกขายน่ะได้
มาติน
อืม
ยังอยู่วะ
โอ้ยมีเพิ่นกับบ่ติดังเนาะเอามาใส่เอ็มร้อยนะ เอ็มกับเอ็มเอามาลูก มีแต่เอ็มหำบ่น้ำอย่างอื่นเด้ลูก
น้ำยัง
น้ำยังซะ
โอซี่บ่
โออิชิมันแพงติ
แห้งอะไร
ขวดเท่าเลย
ที่น้ำมะพร้าวบ่
น้ำมะพร้าว
เช้าควย
นมเด้ลูกนมเด้
น้ำคนน้อยไม่ใหญ่
เออเอานมดีกว่านะพี่น้องเอาขีดใส่เงินนะได้ลูกเจ็ดกล่องได้ได้บ่กล่องใหญ่นะ
เจ็ดกล่อง ได้
เนี่ยเอามาเอานมสิได้ไปตั้ง เอานมเอา พอมือน่ะ ได้น้ำมะพร้าวมือน่ะ เอานม
แปดสิบห้าบาท
สิได้ นี่เหมาะสมเลย นมแลคตาซอย นมถั่วเหลืองกินแล้วก็อิ่มท้องอุ่นท้อง เมื่อนี้อีหลาได้เป็นตากล้องให้ขอบใจตากล้องนะ <laughs> ตากล้องมา อนุโมทนาบุญนำคุณพี่เพชร ขอให้บุญหักษาเด้อเด้อบุญคำนำสู้ อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง
คุณนะ
เบิดสุขเบิดสุขคนเลือดเธอได้ลูกบัดนี้เงิน
นั่งบ่สบาย
แปดสิบห้า เหลือสามสิบห้าบาท
เหลือสามสิบห้าบาทแล้วเราจะเอาอะไรดี เอาอะไรดีมาม่าไหมได้กี่ซองอะ
สามห่อเศร้าบาท
ได้แค่สามห่อเองนะ <laughs> สงสัยจะไม่ได้ซะแล้วเอาอะไรดี
ยังไงมันเจ็บกูอ่านบอก
อืม
นะเจ็บกูอ่าน
อันนี้เราก็เอาไปใส่แล้วก็เพิ่นก็ดื่มได้เวลาหิว เอาสิเบิ่งกันเนาะคันว่า คันว่า คันว่าเช้าเอิงได้โต๊ะโต๊ะใส่กองบุญแล้วป้าเมาก็สิได้เอาสลับ สลับไปตั้งถวายเลยเป็นถวายครูบาอาจารย์เลยเด้อ ก็เป็นเป็นเป็นบุญคือกันเนาะเป็นบุญคือกัน ตัวใส่กองบุญกับบุญตัวถวายกับบุญบุญคือกันนั่นแหละพี่น้องเนาะเอาสิเบิ่งตามความเหมาะสมเด้อพี่น้องเด้อ บางเถื่อเนาะมีแต่เอาไปใส่กองบุญปัดโตเพิ่นสิดื่มกับ บ่เพียงพอมันก็บ่คักปานใดแต่ว่าป้าเมาจัดไปไว้แล้วมีแต่น้ำดื่มกับ น่าจะเป็นกระทิงแดงเป็นกระป๋องมื้อน่ะสองอย่าง และ ถ้าทางเซาเอิงมีแล้วก็ตัวสิใส่กองบุญนี่ป้าเมาสิเอาตัวนี้ไป ไปวางคู่กับ กระทิงแดงกับน้ำดื่มตัวนี้เนาะ ตัวนี้ฮะ กับเป็นบุญคือกัน เพื่อลังเถื่อเพิ่น สันเข่าน้อยๆยามเช้าเลยเอ่อท้องค่อนๆหิวๆก็ดื่มนมไปก่อนก็ได้ แบบสั้นนะ ได้จังนาทีเลยอีหลา
แปด
แปดล่ะโอ้ อีหลา โอ้ยเหลือสามสิบห้าบาทเอายังดีเนาะน้องบูมขนมข้าวต้มมาได้ลูก
กันมาม่าอันนี้ได้อยู่
บอกขนมมันนะเด้
เริ่มยัง
น่ะ
น้ำปัง
เด้น่ะขนมเหลืองๆแดงๆน่ะ
อันนี้
เออได้จักซอง เจ้าว่าได้เจ็ดพอดีหาสามสิบห้าบาท ซองจักบาทลูก ซองห้าบาทบ่
อืม
เนี่ยเอามา
รอดเจ็ดติ
อ้าวเขาจ้องห้าบาทกับเจ็ดห้าสามสิบห้า โอ้ หลานสาวป้า
อ่ะสีเดียวกันนี่
เอาสีเดียวโลด
สีเหลือง
มื้อน่ะป้าก็เอาสีเหลืองเอาไปใส่อีกโลด มื้อน่ะหยิบใส่เอาละซอง เอาตามเงินนี่แหละเนาะ
โอเค
ตามเงินตามเหมาะสมพอดีเบิดบาท นี่สามสิบห้าบาท พอดีหมดเลยนะหนึ่งพันบาท เอาแต่เครื่องกินอันนี้ค่ะ มีแต่เครื่องกินทั้งนั้นเลยไม่มีของใช้นะมีแต่ของกิน อืม เพราะว่าศรัทธาเพิ่นตัวได้มี มีแล้วเฮากะ ผ่อนผ่อนบ่ได้เอาหั้นเด้ ตัวได้มีแล้วเฮาบ่ได้เอาเฮาเอาตัวบ่มีอันนี้ เอาคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อบุญหักษาบุญสุขุสุคน ขอบใจเด้อตากล้องเด้อ
สี่สิบเลย
พบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดลูก